กองกลาง 4 คนครับธีรพงษ์พลาชม อังเดรคูตินโย วิชิตธานี และณรงค์กรบัวศรีนะครับ ขณะที่คู่หน้าเฉลิมศักดิ์อักขี ไอแซคออนนี่ และเอกชัยสำเรนะครับ กองกลาง 4 คน บาโบ มาร์คแลนดรี
เอาครับเกมกำลังจะเริ่มนะครับ คู่นี้ต่างต้องการ3คะแนนนะครับเพื่อที่จะลุ้นขึ้นไปอยู่ในครึ่งบนของตารางให้ได้ Lampang เป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนเลยนะครับ เปิดลูกนี้ขึ้นมาจากกฤษณะเกษมคุณวิไล กลับมาสิทธิโชค เปิดขึ้นหน้าดานิโลดีดต่อมาเอาแล้วครับบาโบ ลากมาบาโบ เปิดแม่นหรือเปล่าเลือกคืนกลับมาครับลูกนี้เจนพบ ลองยิงไกลลูกนี้โอ้โหโดนไปเต็มท้องซ้ำอีกทีโอ้โห 1-0 เลยครับโอ้โหเป็นประตูขึ้นนำของโปลิศเทโร โอ้โหจังหวะนี้นี่ต้องบอกยิงสวยจริงๆน่าจะเดี๋ยวดูครับว่าเป็นชานุกูลหรือเปล่า
ประตูต่อ0นะครับ เดี๋ยวดูลูกนี้ของเจนพบแล้วครับ ยิงไปติดล็อกแล้วก็กลายเป็น
ใช่
ใช่ครับ
ชานุกูล
ชานุกูลการินนะครับยิงลูกนี้ยิงไกล
โอ้โห
เรียบร้อยเลยครับ ลูกบอลมันโค้งจริงๆครับ1-0เลยครับ
คูตินโญ่อีกทีหนึ่งหยอดหยอดโด่งโด่งลอยลอยไป มอสกิโต้คืนกลับมาคูตินโญ่ ลูกนี้มาที่กฤษณะลูกนี้โอ้โหสิทธิวิชัยออกมาเร็วครับโอ้โห ออกมาสกัดไว้ได้นะครับบล็อกไว้
ชัยจังหวะออกมาบล็อกบอลน่าจะเจ็บบริเวณหัวไหล่เลยครับ คือจ่ายลูกนี้เนี่ย killer pass แล้วครับ แต่สินทวีชัยต้องชมครับ อ่านจังหวะนี้ออกที่เจ็บเนี่ยคือโดนปลาย
เทโลมาบ้างชานุกูลอูกุนยองอ้าวเสียบอลไปให้กับคูตินโญ่มาที่มอสกิโต้โอ้โห ข้ามคานเหมือนกันครับ โอ้สองประสานแซมบ้า
คูตินโญ่แล้วก็มอสซิโต้เนี่ยถือว่าทำได้ดีครับ จบที่มอสซิโต้ครับยิงจากหน้ากรอบแต่ข้ามคานออกไป ที่เซ็งคือกฤษณะนะครับ ดูท่าทางของกฤษณะเนี่ยคือผมว่าทำไมไม่จ่ายเขาว่างอยู่ แต่สุดท้ายนี่มอสซิโต้ยิงลูกนี้เสยออกไปครับ
ธีรพงษ์หยอดโด่งๆขึ้นมาให้กฤษณะเอาบอลลงได้สวยมากเอาครับกฤษณะลากมาโยกเข้าขวายังไม่ยิงและเปิดเลียดเข้ามามอสกิโต้ยิงโอ้โหลูกนี้ไปติดตัว คุมเส้นไม่ได้ประตูตีเสมอครับ
ดูดบอลลงได้สวยมากๆนะครับกฤษณะแล้วเลือกจ่ายลูกนี้มอสซิโต้ครับแต่คนสุดท้ายคือเอกชัยสำเรครับ ยังสกัดได้ครับในจังหวะนี้ จบที่มอสซิโต้แล้วโดนอกพอดีครับอกเซฟครับ ไม่ได้ประตูตีเสมอเฉยเลยครับลูกนี้น่าเสียดายมากๆครับ Lampang ใกล้เคียงมากๆจริงๆ
ยังต้องน่าจะใช้เวลาในการปรับจังหวะกับฟุตบอลไทยอยู่เหมือนกันนะครับไดโนเวสอ้าวแล้วจังหวะนี้หลุดมามอสกิโต้หลุดเดียวมาแต่งแล้วลูกนี้แปรโอ้โหไม่เข้าครับไปติดขาของสินทวีชัย โอ้โหน่าเป็นประตูตีเสมอจริงๆครับของ Lampang
ศักดิ์เลยครับเตะสกัดไม่ดีครับกลายเป็นได้หลุดเลยครับเราได้เลือกด้วยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยต้องชมสินทวีชัยที่ยังปิดมุมของมอสกิโต้ได้ คือเฉลิมศักดิ์ก็พยายามจะ
กลับมาชมเกมในครึ่งหลังนะครับทั้งสองทีมมีการขยับปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นทั้งคู่ ตกลงกันได้แล้วนะครับ ว่าใครจะยิง ขวาของกฤษณะหรือซ้ายของธีรพงศ์ ธีรพงศ์ซ้ายลูกนี้ชนคานโอ้โห มา ก็ได้ลุ้นเหมือนกันนะครับลูกฟรี
ข้ามกำแพงแล้วครับแต่บอลเนี่ยไม่มุดครับแต่เป็นมุดช้าไปหน่อยครับชนคาแล้วก็เร่งออกหลังไปครับ ลูกยิงของธีรพงษ์พละชมครับ
เปิดลูกนี้มาเสาแรกมงมาแล้วลูกนี้เรียบร้อยเลยครับเอาละครับ2-0ครับไอแซคฮอนนี่ทำประตูให้กับ Police Tero หนีห่าง Lampang เอฟซีเจ้าบ้านไปแล้ว
อยู่ที่จังหวะทีเด็ดที่ขาดจริงๆครับ แล้วก็เป็น Police Tero เลยครับที่ทำประตูหนีห่าง Lampang เอฟซีไปครับจากตูที่3ของเขา เปิดขึ้นมาครับแล้วบอลตกแล้วเป็นไอแซคออนนี่ที่ตามซ้ำเป็นประตูเลยครับ จังหวะมงจังหวะแรกนะครับ แล้วก็มาเข้าทางของไอแซคออนนี่พอดีเลยครับคนมงชงนี่เป็นบาโบครับ แล้วจังหวะหวดของวูกึนยองเนี่ยไม่โดนแต่ก็ยังเป็น
กฤษณะ กลับมาที่พลทวัฒน์ วางเข้าไปลุ้นเลยครับแล้วก็ลูกนี้โอ้โหมอสกิโตสินทวีชัยออกมาไม่เจอบอลยิงอีกทีนึงก็ลูกนี้ก็ยังไปติดอีกครับลูกยิงของคูตินโญ่ เข้าช่องมาเอกชัย เฉลิมศักดิ์ออกขวามาได้สวยมาแล้วครับเดนิสออกมาที่เอกชัย เอกชัย ตั้งท่าเหมือนจะเปิด คืนกลับไปเอาครับสิทธิโชค หยอดมาแล้วลูกนี้วูกินยองโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ3-0เลยครับ Police Tero หนีห่างนาทีที่63จากวูกึนยอง
นี่แหละครับทีเด็ดทีขาดครับอยู่ที่ Police Tero จริงๆครับวันนี้แล้วเป็นวูกึนยองนะครับล้มตัวลูกนี้ ใหญ่เลยครับ Lampang แล้วกลับมาดูสิทธิโชคเปิดแล้วเป็นวูกึนยองที่หลุดตัวประกบขึ้นมาครับ เปิดขึ้นไปแล้วล้มตัวยิงเลยครับเกือบจะเสียหลักไปแล้วครับคือเหมือนเจ้าตัวเนี่ย ก็ลื่นน้ำด้วยแต่ปลายขาของวูกึนยองเนี่ยสะกิดบอลลูกนี้เข้ากรอบพอดี
มอสกิโต้วันนี้นี่ถ้าเกิดเขาทำประตูได้ก่อนหน้านี้นี่ก็คงจะไม่กดดันเยอะขนาดนั้นชาวิน หยอดโด่งๆขึ้นมาลูกนี้ซ้ำโอ้โห ซัดก็ไปเต็มๆนะครับโดยจักริดแต่ว่าไปตรงตัวของสินทวีชัย
แต่ก็ไม่ผ่านสินทวีชัยบ้างติดบล็อกบ้าง
อ้าวแล้วลูกนี้ไล่มาเป็น1-3เกิดอะไรขึ้น โอ้โหเอาแล้ว Lampang มาแล้วครับนาทีที่65เสียประตูไปแค่2นาทีนะครับประตูที่3
มาดูอีกครั้งว่าเกิดอะไรขึ้น จังหวะต่อยแล้วกลายเป็น <laughs> เหมือนเตะไปเข้าทางกฤษณะเข้าประตูไปเลยครับ เหมือนก็พลาดเหมือนกันเลยครับจังหวะนี้
โอ้โห สิทธิโชค
ได้แบบงงๆครับแต่ก็ได้ครับลูกนี้ของ Lampang สิทธิโชคทัศนัย เหมือนกับจะเตะให้เพื่อนแล้วติดบล็อกของ
ธีรพงศ์วางขึ้นไปอีกทีหนึ่งลูกนี้มงโดยมอสกิโต้ วีรยุทธ์ เข้าช่องมาลูกนี้ชาวินไม่มีใครประกบไหลต่อให้มอสกิโต้คืนกลับมาลูกนี้ยิงโดยปานสิริแล้วก็ซ้ำอีกทีโดยวีรยุทธ์โอ้โหสองเสาแล้วก็เข้าไปเลยอ้าวไล่มา 2-3 วีรยุทธ์ศรีวิชัยครับ อ้าวนาทีที่66ตายแล้วนาทีเดียวยิง2ประตูเลยครับ
ชักไม่แน่เลยครับเกมนี้
พอเจ้าตัวเองนี่ไปกับบอลได้เก็บบอลได้
ครับ
ประสานงานกับเพื่อนได้
ยังเช็คอยู่ครับตอนนี้ คือถ้าจังหวะจริงเนี่ย ตรงนี้เราก็ล้ำหน้าเลยครับ
ครับไม่ได้นะครับประตูที่2ของ Lampang ไม่ได้ครับ อยู่ในตำแหน่งรับหน้านะครับ แบบนี้ก็เริ่มสนุกแล้วครับมาอีกทีหนึ่งวีรยุทธ์มาวีรยุทธ์หักข้อเข้ามาแล้วลูกนี้ยิงโดยชาวินชนเสาซ้ำลูกนี้เข้าไปอีกทีหนึ่งยังไม่ได้ครับโอ้โห ดูครับลูกนี้
คือโอกาสของ Lampang นี่
โดนดักได้ ครับคราวนี้เป็นบอลบุกขึ้นมาสัญชัย ยังไปได้ ลากเข้ามาเองเลยตรงกลางเอาครับสัญชัยเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหโดนปัดทิ้งออกไปได้ครับโดยกิติศักดิ์ โอ้โห โอ้โห มาคนเดียวเลย
มาเงียบๆแต่ได้จบครับ Police Tero ครับ ได้ยิงลูกนี้ก็เราจะโค้งเข้าอยู่แล้วครับกิติศักดิ์หมู่สวัสดิ์ยัง
ขาอ่อนไปหน่อยครับแล้วคราวนี้บาโบจิ้มแล้ววิ่งมาแล้วครับบาโบให้บอลมาที่เดนิสคืนกลับมาที่บาโบดีต่อเอาครับจะเป็นการลุ้นประตูที่4แบบปิดกองแล้วซันโอ้โหลูกนี้กิติศักดิ์ บินปัดทิ้งออกไปได้ครับโอ้โห
ไปเลยนะครับลูกนี้ของเฉลิมศักดิ์อักขีวิถีบอลนี่พุ่งตรงกรอบด้วยครับ แต่วันนี้ได้2เซฟของกิติศักดิ์นะครับที่ช่วยให้ทีมไม่เสียประตูที่4ครับกิติศักดิ์หมู่สวัสดิ์นี่ก็ยังไม่เสียสมาธิครับ
โอ้โห <laughs> ปรากฏว่า
แต่จบสกอร์จังหวะนี้นี่เข้าข้างตะข่ายไปครับแล้วก็ผู้ตัดสินเป่าจบเลยครับเป็น Police Tero บุกชนะ Lampang 3-1ครับ
โอ้โหให้แฟนบอลมีได้ลุ้นจนนาทีสุดท้ายจริงๆเลยนะครับ Lampang วันนี้